เมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีชาวเน็ตพูดถึงว่ารากันเขามีความฉลาดทางอารมณ์ต่ำกว่า maomao แล้วก็ลัวเหมินซึ่งเป็นคนในตระกูลเดียวกันแท้ๆ เวลาเจอสถานการณ์บีบบังคับ อาทิเช่น maomao โดนจับตัวไปเป็นตัวประกันของตระกูลชิที่มีโหลหลันกับซุยเล เป็นคนหลอกล่อไปเนาะ เจ้ารากันเนี่ยก็ระเบิดบูมออกมาแล้วก็มาว้าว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 แล้วก็เกี้ยวกาดใส่จินชิซึ่งน่าจะเป็นประเด็นที่เขาพูดถึงกันนี่แหละค่ะ แต่ส่วนตัวเราเรามองว่ารากันน่ะเขาคิดมาก่อนแล้วว่าเขาจะ action แบบนี้ อย่าลืมนะคะ ว่ารากันน่ะเขาเป็นคนที่ รู้จุดแข็งจุดอ่อนของหมากแต่ละตัวแล้วรู้ว่าควรจะเดินหมากด้วยวิธีการแบบไหน แต่จินชิเป็นหมากที่ยากเหมือนกันเพราะว่า จินชิเองอ่ะเขาอยู่ในสถานะของขันที แล้วเขาก็ใส่ข้อมูลในหัวของตัวเองไว้ว่าอย่างนั้นตลอดแล้วก็จะรู้สึกว่า อันนี้ทำไม่ได้อันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้เกินความสามารถของเราอันนี้เกินอำนาจของเรา รากันนี่แหละค่ะเป็นคนจุดไฟในตัวคุณ <laughs> ให้รู้ว่าจินชิเธอมีอำนาจมากกว่าที่เธอคิด เพราะว่าจริงๆแล้วเธอคือพระอนุชาเธอสามารถควบคุมกองทัพของพระมหาจักรพรรดิไปตีกบฏของตระกูลชีได้เห็นไหมคะ รากันเนี่ยไม่ธรรมดาไปว่ารากัน อี คิว ต่ำมาโท เขาคิดมาแล้วตั้งแต่บ้านว่าเขาจะทำอะไร อืม